เราจะเปิดรายการด้วย
จะใช้คำว่าอะไรดีเนี่ย
สาระธรรมสาระธรรม
สารธรรม
สาระธรรม
เออ
ธรรมอันเป็นสาระสาระอันว่าด้วยธรรม
เออ เออสัจธรรมของชีวิต
ชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้ เราจะพูดถึงชายชราสองคน
ชายชราเลยนะ
ก็ชรา
แหมสูงวัยหน่อยไม่ได้หรอ
เราจะเปิดรายการด้วยเรื่องของชายชราสองคน คนแรกมียศพลเอกนำหน้าครั้งหนึ่ง powerful ครั้งหนึ่ง
มหา powerful <laughs> ยิ่งใหญ่มากอ่ะ
super power
super super
ระดับอดีตผู้จัดการรัฐบาล
ไม่ธรรมดา
ไปดูป้ายดังต่อไปนี้ครับ
นี่เลย
ต่อไปนี้
เห็นชื่อไหม
คือป้าย ลุงป้อมชวนทอดกฐินวัดโพเผือก
อยุธยา
พระนครศรีอยุธยาวันที่
11 พฤศจิกายน 2566 ถ้าพูดง่ายๆคือวันเสาร์ที่ผ่านมา
ลุงป้อม ไปเป็นประธาน ทอดกฐินวัดโพเผือกพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
เสาร์ที่
เสาร์ที่ผ่านมา
11ขึ้นป้ายใหญ่โตมโหฬาร
แน่นอน
ไปดู ภาพบรรยากาศในงานทอดกฐินสิครับ
คึกคักขนาดไหนใช่ไหม
ทำไมเราจึงพาดหัวข่าวเรื่องนี้ว่าลุงป้อมเหลือแค่นี้จริงๆ
นี่เลยมีวงเล็บ1 2 3ด้วยอย่าแปลกใจ
ด้วยความเคารพวันนี้ของลุงป้อมเหลือแค่นี้จริง
ค่ะ
ๆลุงป้อมขึ้นป้ายใหญ่โตมโหฬารจะไปเป็นประธานทอดกฐินที่วัดโพเผือก
ค่ะ
ปรากฏว่าคนที่เดินตามลุงป้อมไปทอดกฐินด้วย
ค่ะ
เหลืออยู่แค่3คน
ถ้าดูนักการเมืองก็นี่
คนแรก
เดอะโอค่ะชัยวุฒนาคมานุสรณ์อดีตรัฐมนตรีกระทรวง DES ค่ะ
ถ้าพูดถึง มนุษย์การเมืองระดับมีเบอร์สักนิดหนึ่งก็เหลือแค่เดอะโอชัยวุฒิคนเดียวจริงๆ
หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวจริงๆที่ยังมากับลุงป้อม
คนที่สอง
บิ๊กน้อยค่ะคู่ใจคู่กายค่ะพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา
ต้องนับเป็นลูกน้อง
เป็นคนที่ลุงป้อมไว้ใจมาก
นับเป็นลูกน้อง คนที่สาม
ใครเอ่ย
บิ๊กนัท
ค่ะ
พลเอกณัฐอินท
พลเอกณัฐพล อ๋อณัฐ
พลเอกณัฐอินทรเจริญอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมบิ๊กนัท
กระทรวงกลาโหม อ๋อบิ๊กณัฐ
คนที่สองคนที่สาม ก็คือลูกน้อง
ค่ะ
มนุษย์การเมืองระดับมีเบอร์ก็มีแค่โอชัยวุฒิเพียงแค่คนเดียวที่เหลือหายไปไหนหมด ธรรมนัสไปไหน อาจารย์แหม่มไปไหน
อาจารย์แหม่มมา
เสี่ยยักษ์วิรัตรัตนเศรษฐ์ไปไหน เหลือแค่นี้จริงๆเหลือแค่นี้จริงๆแม้กระทั่ง
ค่ะ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
น้อง
น้องชายของลุงป้อมยังไม่ไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่ชายเลย
พยายามส่องนะว่าแอบนั่งตรงไหนหรือเปล่าไม่เห็นเลย
ไม่มี
ไม่มี ติดธุระ